โอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ไม่ได้อัดคลิปมานานมากนะครับ แล้วก็เอ่อเนื่องจากอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยป่วยเป็นโควิดนะครับผม แล้วก็เอ่อโพสต์แจ้งเตือนคนดูไปใน story Facebook ส่วนตัวอยู่นะ แล้วก็จะมีโพสต์ลงชุมชน ในชุมชนนี่หนักเลย แม่งบอกกูท้อง <laughs> กูจะไปท้องกับใครเป็นผู้ชายมึงจะบ้าแล้วไงล่ะแหมแฟนก็ยังไม่มีนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็หายป่วยในระดับหนึ่งแล้วเนาะนะครับ แล้วก็พอพูดได้บ้างแต่ไม่รู้ว่าจะอัดคลิปยาวได้ไหมนะครับผม เพราะว่าเอ่อยังมีเสมหะอยู่นะครับผม แต่ว่าคลิปนี้ผมได้เอ่อเรียกไคโอก้าใต้ทะลึกมาแล้วนะครับผมหรือลิ้นพันกันนะครับ เรียกมาเรียบร้อยนี่นะครับ โคตรเสียดายคือมันใช้ หมื่น ชิปในการเรียกใช่ไหมเอ่อความสามารถของมันก็คล้ายๆกับใต้ดินไหมก็คือการใช้ skill หนึ่งแล้ว ulti มันจะดูแรงป่าวะ การใต้ดินเหมือนมันจะดูด buff ด้วยวะ ใช่ดูด buff แล้วมันดูดค่าความโกรธเหมือนกันไหมโจมตีและฟื้นฟูค่าความโกรธอันนี้ของการ์ดอนนะครับ แล้วก็ที่ต่างกันของไคโอก้าใต้ทะเลเนี่ยมันจะเป็นเม็ดพลังงานนะครับ ส่วนการ์ดอนเป็นอะไรอะผล Winter ผล Winter จะเป็นผล debuff ปะ แต่ว่าเราจะได้ defense ด้วยนะ ได้ defense ผลทนทานแล้วก็สร้าง damage แล้วก็เมื่อจบแต่ turn ศัตรูจะสูญเสีย ห้าเปอร์เซ็นต์ เอช พี ศัตรูที่มีสัญลักษณ์ผล Winter แต่ของไคโอก้าไม่ใช่นะ ของไคโอก้ามันจะเป็นฟื้นฟูเลือดแทนนะครับ ของการ์ดอนเนี่ยจะเป็นลดเลือดฝั่งตรงข้าม แต่ของเราจะเป็นฟื้นฟูเลือด ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ก็จะเป็นพวกสายเด้งเลือดสายแทงใช่ไหมตัวนี้ ผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน ก็คือจะซ้อนทับได้ เจ็ด ครั้งนะครับ แล้วก็มีผล เจ็ด turn นะครับผม แล้วก็จะมีเพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ Special Attack ด้วยนะครับ ทำ damage เป็น Special Attack เนาะ คือได้ทั้ง Defense Damage ผลทนทาน แล้วก็ Special Attack แล้วก็ผลหลบหลีกด้วยนะครับผม ก็คือต้องเป็นตัวแรกในการโจมตีนะ skill หนึ่งนะครับผมก็คือดูดซับ buff และผลพิษยาและเกาะเป้าหมายทั้งหมดนะครับ สร้าง damage Special Attack ธาตุน้ำก่อนที่โจมตีนะครับ ตัวเองจะมีผลพลังงานหนึ่งอย่างนะครับ โจมตีแล้วจะได้โจมตีต่อเนื่องหนึ่งครั้งอ๋อ เป็นการโจมตีต่อเนื่องนะครับผม แต่จะไม่มีดูดความโกรธไม่เหมือนกันแล้วเว้ย หรือว่าอาจจะต้องรอไปร่าง master หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ skill สองนะครับ สร้าง damage Special Attack ธาตุน้ำแข็งนะครับ ก่อนโจมตีตัวเองจะมีพลังงานหนึ่งอย่างนะครับผม แล้วก็ skill นี้นะครับ ก็คือ skill Spin Wave จะลบล้างผลลด damage ธาตุน้ำของ skill สถานะ Desolate Land skill Desolate Land คืออะไรผมจำไม่ได้อีกแล้ว <laughs> ช่างมันแล้วกันนะครับ skill สามนะครับ สร้าง damage Special Attack ไร้ธาตุนะครับอุ้ยไร้ธาตุด้วย ก่อนที่โจมตีตัวเองจะมีพลังงานหนึ่งอย่างนะครับ ทุกๆ สิบเปอร์เซ็นต์ความโกรธที่ตัวเองมีจะเพิ่ม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ damage สูงสุด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ส่วน ulti นะครับสร้าง damage Special Attack ธาตุน้ำนะครับ skill โอกาส cri ค่อนข้างสูงนะครับ ก่อนโจมตีจะมีพลังงาน skill นี้สามารถโจมตีโปเกมอนที่บินดำน้ำจอดีที่ผลชาร์จฟอร์สได้นะครับ มันก็ดูไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะ แต่ว่าคิดว่าร่าง master น่าจะเก่งขึ้น อ่า ดิส skill ผมใส่ให้คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันเนาะนะครับ แล้วก็ skill up ได้แค่นี้แหละนะครับ ลืมให้ดูสายฟ้านะครับ กดไปแล้วแต่ว่ายังกด special attack ไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวค่อยกดอีกทีหนึ่งตอนเอ่อตอนที่ทำร่าง master เนาะนะครับ แล้วก็อันนี้ผมก็รอปลดอยู่นะครับ วันนี้มันคูณสองเดี๋ยวผมก็จะเก็บไปครบหกสิบนะครับ แล้วก็จะปลดนะครับ ส่วนค่าบวกผมยังไม่ได้บวกนะฮะนะครับ แล้วก็อาวุธใส่บวกเก้านะครับ ส่วนฝั่งเครื่องเติบโตนะครับ ฝั่งเป็นอันนี้สีเขียวบวกแปดนะครับผม ประดับผมไม่ได้ใส่ให้นะนะครับ แล้วก็ซิลยีนผมปลดไปแค่นี้นะครับ เพราะว่าอ่ามันขายนิดหน่อยนะครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะไปปลดเพิ่มนะครับ โอเค คร่าวๆประมาณนี้นะครับ พลังรวม สิบหก ล้าน ผมไม่แน่ใจว่าเขาเล่นเป็นสายอะไรกันตัวนี้ เป็นสายเด้งเลือดหรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกันนะนะครับ ตอนแรกอะผมอ่าน skill มันคล้ายๆการ์ดอนก็คือดูดซับ buff ใช่ไหม แต่ว่าผมไม่ได้ดูว่าเออมันไม่ได้ดูดค่าความโกรธเหมือนกันนะครับ ก็ไม่ใช่การใช้หนึ่ง ulti เหมือนการ์ดอนใต้ดินเนาะนะครับ ผมเข้าใจผิดไปเองนะครับ โอเค ผมจะปล่อย auto แล้วกันนะครับ ขอดูก่อนนะว่าไอ้ผล Desolate Land เอ้ย ผลของซึอ๋อ นี่ไง ติดอยู่ที่เท้า ติดอยู่ที่ใต้พุง <laughs> เนี่ย เห็นไหม มันขึ้นสาม stack นะครับ น่าจะสูงสุดเท่าไหร่นะ เจ็ด ใช่ไหม สะสมสูงสุด เจ็ด stack แล้วก็มีผล เจ็ด turn นะครับ โอเค ก็จะเด้งเลือดทุกตา ถ้าจำไม่ผิดนะครับผม เรามีเติม defense จากน้องเป็ดด้วยใช่ไหม เมื่อกี้นี้ ดูสิว่าเราจะตีเข้าไหม ห้า stack แล้วครับผม จะติดที่เราไม่ติดที่เขาเนาะ ulti มาละ ขอดู ulti slow หน่อยละกัน โอเค ไป เอ้ย เออปอโต้แหละ ถูกละ เอ้ย เคยเห็นแล้วนี่หว่า เออ เคยเห็นแล้ว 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 โอเค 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 ลืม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  ลืม โอ้ย ติดสตาร์ทสายฟ้าด้วย ตอนนี้เลือดเรายังไม่ลดเลยนะ เต็มเต็มครับ เลือดเต็มเต็ม มันเด้งเลือดหรือเปล่า เพราะว่ามันมีหลบหลีกด้วยนะ มีผลทนทานแล้วก็มีเด้งเลือดนะครับ อย่างนี้ก็ใส่พวก healing ได้ไหม ใส่พวก healing ซึมซับ สั่งเคาะแสง อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ใส่ defense สองอันไม่เน้น damage หรือว่าตัวนี้เป็นตัว damage วะ tank damage หรือไง อันนี้ผมไม่รู้กัน ใครรู้คอมเมนต์บอกด้วยแล้วกันเนาะนะครับ ตอนนี้เลือดยังไม่ลดเลยนะ มีโล่ลงโล่เลือดมาแต่ว่า <laughs> ปัญหาคือเราโดนไอ้นี่ดิ โดนสายฟ้าไม่ได้ขยับเลยนะครับ ขอเปลี่ยนทีมก่อน คลิปนี้เราถือว่ามาลองคร่าวๆแล้วกันเนาะนะครับ เดี๋ยวคลิปเอ่อร่าง master ผมจะใส่ของให้เพิ่มแล้วกันนะครับ โอ้โห ไม่มีที่พลังใกล้ๆเลย เพราะว่าของทำร่าง master ผมพร้อมแล้วนะครับผมก็แค่เอ่อซื้อแผ่นป้ายให้ครบก็จบแล้วนะครับผมเดี๋ยวซื้อคลิปนี้แหละนะครับ โอเคอันนี้รอบสุดท้าย อ่ะไปเปิดปึ๊บ ดู defense นี้ได้เท่าไหร่อันนี้บวก defense ด้วยใช่ไหม อันไหนวะ เพิ่ม defense สี่สิบเดี๋ยวก่อนนะตอนนี้เรามีเท่าไหร่ defense สามแสนสองกับ สามแสนสอง โอเคเปิดปุ๊บ ได้ defense เป็น สี่แสนครับผมโอเคถือว่าใส่เป็ดมาคุ้มค่าอยู่ เออโอเคโอเค defense สี่แสนก็โอเค นะครับ ห้าแสนละ จริงๆผมยังไม่ได้เปลี่ยนไอ้นี่นะคุณสมบัตินะครับผมยังไม่รู้เลยว่าต้องใช้อะไรนะครับผมก็เลยเอาที่รีติดอันแรกอะแล้วก็ใช้ไปก่อนเนี่ยก็คือการบวก damage พิเศษนะครับผมพลังตีพิเศษ นะครับ ยังไง บักเขาให้โอ้ เลื่อนไปลดเลยเนี่ย โอ้ อู้ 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 เฮ้ย กี้น้องเป็ดตีเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้น้องเป็ดตีเหรอ เฮ้ย สองล้านเลยนะ damage ขาเมื่อกี้เนี่ย ใช่วะกูดูผิดวะคนดู stop ดูเอาแล้วกันใช่วะเฮ้ย เมื่อกี้เฮ้ย เอาช่างไปก่อนนะครับโอเคมาเราจะมาซื้อแผ่นป้ายกันนะครับ ก็ใช้เพชรหนึ่งหมื่นเอ้ยไปถึงหมื่นเหรอ เอ้า กำ เฮ้ยภารกิจวันนี้เราก็ยังไม่ทำอ่ะดิ นี่ก็เสียดายของอ่ะดิ ลืมเลยอาจจะแบบประหยัดเพชรสักนิดสักหน่อยเนาะ <laughs> แต่ว่ามันยังไม่ถึงเวลไอ้นี่นะยังไม่ถึงเวลร้อยนะ ไม่เป็นไรเราเก็บของก่อน ก็คลิปนี้ถือว่าจบแล้วละกันนะครับส่วนใครจะดูต่อก็ดูต่อได้นะครับผมจะเตรียมของเล็กๆน้อยๆไปทำแคลก้าเนาะนี่ครับผม ได้เพชรคืนได้เศษชิปคืนนะครับเดี๋ยวนะเอ่อตอนนี้เป็นเวลาแปดโมงซึ่งยังทำภารกิจขนส่งไม่ได้งั้นก็เราจะ เอ่อทำเท่าที่ได้ก่อนละกันโอเคเราจะกวาดล้างก่อนนะครับเรียบร้อยเสียดายมากๆจริงๆนะ หนึ่งหมื่น ชิปเนี่ย นะครับเพราะว่าแบบ เออกว่าจะเก็บครบอะ หนึ่งหมื่น ชิปอะทำร่าง master หรือทำอะไรได้ต้องสองตัว นะครับเรียบร้อยครบแล้วนะครับใช่ไหมสองตัวป่าวะน่าจะใช่แหละจริงๆผมมีคลิปที่อยากจะทำอยู่นะแต่ว่าเออเดี๋ยวค่อยทำแล้วกันรอให้เออเสียงมันดีกว่านี้ก่อนนะครับตอนนี้ยังรู้สึกว่ายังเจ็บคออยู่นิดหน่อย นะครับผมโอเค แล้วก็เราจะมา เอ่อเก็บของตรงนี้ให้แคลก้านะครับเท่าไหร่เราใช้อีกสิบเจ็ดนะครับโอเค เราจะไปกวาดล้างกันนะครับที่ด่าน master โอเค เปิบเปิบเปิบ เลยจึ๊บ ครบหรือเปล่าโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวได้โคตรน้อยเลยฮัลโหล เท่าไหร่สี่สิบห้าตาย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 โคตรน้อย เท่าไหร่เนี่ยเฮ้ย เฮ้ยถามจริงไม่ได้เลยเหรอ มึง มึงตรงติงกูแล้วอย่างเงี้ยโอ้โห บ้าบอมากมันจะไม่ออกเอ้ย ปัญญาอ่อนละเอาจริงปัญญาอ่อนละไม่ออกเลยเนี่ย เออออกสักสองสักสี่ก็ยังดีแม่งไม่ออกเลยโอ้โหเสียเพชรฟรี เหลือจะเชื่ออ้าวไป เออออกสักหน่อยก็ยังดีนะแบบไม่ออกเลยนี่คือโคตรน่าเกลียด นะครับโอเคขออีกสักสองโอเคเรียบร้อย ครบครับมา เราก็จะ มาปลดให้แต่ก่อนอื่นเลยนี่ผมเตรียมของไว้ให้นะนะครับทำแม่งคลิปนี้แหละนะครับคลิปหน้าจะได้ทำร่าง master แล้วก็ นั่นแหละ <laughs> แล้วล่ะยี่สิบเก้า พลังเป็นสี่ล้านเก้าครับผมไปสามสิบ โอเคได้สามสิบแล้วก็ปลดช่องสองครับไปเรียบร้อยพลังเป็นห้าล้านสามครับผมเอ่อ ปัญหาคืออันนี้เราไม่มีดิ เราไม่ได้ซื้อไว้ดิลืมอ่ะ โอ้โหรีแล้วไม่เปลี่ยนด้วย เดี๋ยวนะ มันต้องใช้อะไรอ่ะไคโอก้าน่ะอันนี้ป่ะ ลดความเสียหายให้เพื่อนคืออยากได้อันเนี้ยช่วยเพื่อนไม่รู้จะดีหรือเปล่าโอเคเท่าไหร่สามพันห้าเอาไป เอาสีม่วงสักอันหนึ่งอะไรก็ได้ ป่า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 โอเคอุ้ยมีให้เลือกอุ้ยสีทองโอ้กูต้องเอาอยู่แล้วแหละโอ้โหโคตรโชคดีได้สีทองเฉยขอบคุณครับเอานี้แหละเนาะนะครับไม่เปลี่ยนแล้วเท่ไปก่อน <laughs> โอเคที่เหลือเราจะปลดอันนี้น่าจะครบแล้วโอเคครบแล้วครับผมอ่าปึ๊บ เราก็จะปลดอันนี้ได้นะครับ ครบไหมเนี่ยห้าดาวไม่ครบ ไม่ครบอุ้ยขาดอีกดาวเดียว โอ้เสียดายเหลือเกินมันคืออะไรอ่ะ ผลลด damage เอ่อ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็โอเคนะนะครับโอเคแลกสติกเกอร์ล่าง master ไว้ไป โอ้โห เดี๋ยวคลิปหน้าก็ต่อเนื่องเลยแล้วกันเพราะว่าผมอยากเล่น <laughs> ผมอยากเล่นผมอัดต่อให้แหละแต่ว่าน่าจะได้ลงคนละวันนะ นะครับ โอเคเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะไปอัดอีกคลิปหนึ่งนะนะครับแต่ว่าน่าจะได้ลงคนละวันนะครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยแล้วกันเนาะนะครับบ๊ายบาย